สวัสดีครับ สวัสดีครับส่องสายไปเลยครับมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับชมบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาเนาะ มีโครงการใหญ่ครับ ปลูก มันแก้วครับ มันแก้วแตงโมแตงไทยครับ รถเท่าห่าง พาเบิ่งครับความเสียหายของรถสอมรถเมื่อเสาร์นี่ ยกปลูกได้สามสี่ร่อง มีความรู้หลายด้านอยู่ครับเพราะมันมีแต่ด้านเดียวเลย สอมรถสอมล่าก็เป็นเนี่ย นี่ครับ ปลูกได้แล้ว เอามาแต่หน้าเบาหอยครับ ยกไว้ปลูกสีคล้อง ลูกปืนแตกก่อน ปืนแตกสิ้นแตก ก็ล่างเรียบร้อยครับ หลงรอยมันบัด มีความเสียหายของมัน ข้างในเขียวบินเบิดนะ บินเบิดครับเนี่ยเขียวตะกะแตนเบิด รถคันนี้ซื้อตั้งปีห้าหนึ่งครับรถคันนี้ คันที่สองของบ้านเลย ในห้างสนิมเกอะเลย น้ำมันขาดครับน้ำมัน เฟี้ยงไฮดรอลิก นี่ใส่ทั้งในคาดมันเห็นขาด บ่มี เดี๋ยวว่าเติมอยู่พี่แล้วครับ ได้มาเรียบร้อยแล้ว ต้องมาเติมอยู่พี่ เติมกระวัด โอเคครับเบื้องทางพี่ทางนี้ เสียหายก็ทางคุณครับเนี่ยห้อยห้อยมันกินครับ ถ้าสมัยติดชีพเนาะมันกิน เสียหายมาแต่ติดชีพคุณ เขาต้อง เขาต้องเอ็ดออกได้ดีเด่น นี่ขอบมัน จะมีกาวครับกาวดำ มาท่าแท่นประเกียนครับ เดี๋ยวรอเบิ้งครับเดี๋ยวประกอบให้เบิ้ง ความเสียหายเสียหายครับเอาเบิ้งทางพี่ ทางนี้ก็บ่ปันใดครับ เบิ้งน้ำมันครับเบิดรถมีซ้ำนี่ล่ะ มีแต่เหล็กครับ ทางนี้งามดีอยู่ เนี่ย เกลี่ยงเลย ด้านอีกแถวตะกะแตนเบิด เอาล่างออกเบิดครับภายในมัน มันจะเศษเหล็ก ล่างออก อย่างดีเลย นี่ครับทางนี้ถือว่าสวยดีอยู่ทางนี้มีน้ำมันครับ มันสิ้นหัวมันย่อยออก สิ้น สิ้นตัวนอนครับ สิ้นลายนอนเขาเป็นสิ้นตั้งสิ้นตั้งมันอยู่นี่ สิ้นตั้ง ใช่แล้ว สิ้นตั้งอยู่นี่มันบ่หัว ครับ ไปเบิ่งอุปกรณ์เท่าที่ประกอบ ใส่สิ้นใส่หยังนะครับพุ่นอยู่พุ่นละเบิ่งยอนมันแก้วครับพันพันสีม่วงครับมันแก้ว โอเคครับ เดี๋ยวว่าเบิ่งครับประกอบ เราประกอบใส่รถเดี๋ยวมาลองเบิ่งว่ามันจะใส่ได้ดีป่ะ มาครับโอเค นี่น้ำมันเฟืองเขาได้มาแล้วตุงไงเลย นี่ครับ ใส่ติงลิงเลยนี่ กรอบไปส่วนหนึ่งแล้ว กาวดำนี่กาวดำ เดี๋ยวหัวบ่หัวก็เดี๋ยวรู้กันครับ มันเป็นฝามันครับ ฝาอัด อัดไตมันเดี๋ยวเฮ็ดได้เบิ่ง นี่ทางทางมันเสียหายหลายนี่ตัวนี้ ตัวมันเสียหาย เนี่ยมีแต่สนิมครับ เนี่ยเหลืองเลยเดะเหลืองเลยตัวนี้ ใส่ซีลเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวยกเข้าเบิ่ง ตัวขอบนี่ก็หายไปแล้ว จะกี่ทนในซ้ำใด เดี๋ยวลองเบิ่งครับอ่ะ มีอย่างไรครับนี่ซ้ำนี่ละ มันเปลี่ยนแล้วบ่เนาะ นี่ลูกปืนซื้อมาแล้วสามร้อยครับ ปืนตัวใหม่ นะครับอุปกรณ์เบื้องเนาะ เอาลวดเดียวเลย ใส่ได้บ่ละบลูเพื่อน เอาได้ได้ได้ โอเค อืม มันทางหน่อยกัน พอโลฟิตใช่ปะ ถ้าฟิตตั้งสีได้มันก็ดีครับ มันก็น่านแตกเนาะ แต่ว่าอันนี้รวมมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวรอบ ยกไส้ฝุ่นอีกทีนึงครับยกไส้รถเดี๋ยวทายเบิ่งอีก ประกอบง่ายๆครับเดี๋ยวโชว์สักขางนึงเนาะ โอเคครับ ประกอบกันครับ ยอดมันห้องกับเพียบ ครับยอดมันแก้วห้องกับ อันนี้ของบ้าวหอยก็ของไอซิดครับเพิ่นเฮ็ด ไห้หนึ่งครับไห้หน้าไห้ไห้ที่รถจอดนั่นแหละ ของผมมีสามไห้ ผมนี่ไห้นี่ ครับอีกสองไห้พุ่นครับ ห้องไห้พุ่น ปลูกแตงหมกโม่ ให้หลายอย่างครับ เอายอดมาแล้วล่ะ อันนี้ผู้ที่ได้โอกาสซ้อมรถก็ ยาวๆกันไปเลยครับอ้าวโอเคครับเดี๋ยว ประกอบกันเลยหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะขี่ได้บ่เดี๋ยวรอชมครับ มันสิหัวบ่ จากไหนก็รอเบิ่งกันครับ ครับดับแรกเข้าท่าเก่าอัดดากมันเนี่ย ครับมันอยู่ก้นมัน ร้อนกัน ต่อเข้าไปเลย กาวเขากับแม่ กาวเขาดีอยู่แล้ว นี่ก็ท่าเรียบร้อยครับท่าขอบไว้ให้มันแห้ง เอาต่อเมื่อเตะการแล้วแห้งกล้ามแล้ว ตอกแห้งบ่ได้ครับเป็นค้าง ป๊อกป๊อกเอา ต้องหมุนเบิ้งพร้อมว่ามัน เข่าบ่ ยึดน็อตเลยครับ ไม่ต้องฟังเสียงเลยยึดซะก่อน อันแม่น อันแม่นจ้างสร้างนี่ อันเฮ็ดแบบนี้เว้ยเบิดหลายครับ ตามก็เฮ็ดมาแตะดนครับเฮ็ดเป็นแต่ แต่ได้รถที่แรกครับ นะครับมันกล้วยได้เนาะ ลุกลึกอยู่ มันรวมบ่ล่ะ รวมสุยาง ตั้งมันดอกครับ ว่าแต่มันบ่หลุดออกบ่แตกก็พอโอเคครับ ทางที่ต่อเลยแบบนี้ เสร็จไปแล้วข้างนึงครับ ไปเฮ็ดทางที่ต่อครับ รอเบิ่งครับงานกันไป หอยของผมก็ปลูกกลางวุ้น ใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ